เฮ้ยอากาศหนาวมาก เราก็ถึงอังกฤษแล้วได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ มาเจออากาศหนาวจาก หลังจากที่เรากลับเมืองไทยประมาณ 6 อาทิตย์นะคะ เราก็มาถึงบ้านที่อังกฤษดูอากาศสิคะ เราจะพากันไปช้อปปิ้งนะคะวันนี้
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, da, da, da. Dup, dup, da, di, da, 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 di, da, da. Da, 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 da. Da, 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 ba, di, di, da, ba, da, da, da. Da, di, da, di, do. Da, di, na, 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 na. Na, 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay.
เราก็มาถึง Pole Hill Garden แล้วนะคะ จะขายพวกผลไม้ พวกต้นไม้ พวกอุปกรณ์ทำสวนนะคะ พวกบาร์บีคิวอะไรพวกนี้ อากาศหนาวมากนะคะหน้าหนาวดูสิเรามาช้อปปิ้งนะคะ คริสต์มาสบางคนเขาก็จะมาซื้อต้นคริสต์มาสแล้วนะคะ ดูซิเราจะเข้าไปข้างในโพฮิลนะคะการ์เด้น ไปดูค่ะว่าข้างในมีอะไรมั่ง เข้าไปข้างในกันค่ะ มา garden นะคะ เรามาดูใน garden ก่อน อุ้ย เยอะมาก
If you want to have a wander around, I'll go in here.
นี่ค่ะ Christmas tree เพราะว่าหน้าคริสต์มาสแล้วนะคะ เขาก็เอามาลง อันนี้ก็ต้นใหญ่หน่อย เยอะมากนะคะ เรียกตามใจได้เลยค่ะ ว่าชอบต้นไหน ก็ราคาก็จะแตกต่าง พอดีเรามีอยู่แล้วที่บ้านต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นต้นสดๆเลยนะคะ ปะ
Mm-hmm. Can we get that?
นี่ อ่ะ อย่า อันนี้ด้วย อันนี้ต้นเล็ก ข้างในมันจะมีไฟคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวเราไปดู นี่ เย้ จะมาซื้อ Christmas light นะคะ นี่ มีสีแตกต่าง นี่ค่ะ เขาก็จะตกแต่ง อันนี้เขาตกแต่งนะคะ ให้ดูไฟ เอาไว้โชว์ว่าจะตกแต่งคริสต์มาสโทนไหนได้บ้างนะคะ มาดูตัวอย่างได้
Well, I don't want them. Right, do you have them at home? Oh, he doesn't. Oh, Daddy doesn't like the smell, apparently, Freddie.
Certain ones you don't like.
So, right.
อันนี้52 ปอนด์ เรามาหาซื้อ ของตกแต่งต้นคริสต์มาส นี่ Where basket?
Over there.
I can have this.
I thought you wanted red.
Red and white. Well, red. That red, but too big. Red and gold.
Expensive. 3.49 each.
How much?
3.49.
ปีนี้เราจะทำ ตกแต่งสีแดงนะคะ นี่จะเป็นโทนสี ขาวนะคะ แล้วก็ สีน้ำเงิน สวยงาม เรามาดูแผนกอาหารและผลไม้พวกชีสพวกขนมปังนะคะ พวก ขนม คริสต์มาส ดูน่ากินมาก พายนะคะ มินส์พาย มาดูส่วนของผักนะคะว่ามีผักอะไรมั่ง โอ้มีพริกด้วยนะคะ นี่ เห็ด พาสลีย์ แตงนี่ radish มาดูส่วนของผลไม้ค่ะ ก็มีส้ม มีแอปเปิลมีแพรนะคะ ส้มแอปเปิลนะคะ โอ้มะม่วง นี่อะไร เกาลัดนะคะ ส่วนของลูกอมก็มีเยอะเลยนะคะ กินจนแมงกัด ฟันเลยแหละ ฟันผุเลย